สองยาวไปนะครับ ตอนนี้เรากำลังข้ามแม่น้ำบางปะกงนะครับผมเนาะตอนนี้เขากำลังก่อสร้างอยู่นะครับยังไม่เสร็จนะครับผมเนาะ แม่น้ำบางปะกงแหล่งชีวิตนะฮะพระศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อพุทธโสธรนะฮะ ตอนนี้เขาก็ อากาศไม่ได้แจ่มใสอย่างที่เราเห็นนะเนาะนะครับแต่ก็มีความมืดมัวอยู่ นะครับ มีความมืดมัวบางมิดบางที่นะครับ แดดอย่างเงี้ยแดดอย่างเงี้ยกลายว่าคือว่าเป็นแดดแดดฝนนะฮะแดดฝนไม่ใช่ว่าแดดไอ้นี่นะ อบอ้าวฝนนะนะครับ ขอบคุณมากนะครับ